อนนี้เราก็คงจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำที่เจ้าเปาเริ่มรู้สึกหิวแล้ว
มีของให้กินด้วย
นั่นเลยครับเนี่ยเราอยู่ในถ้ำครับเพื่อนๆเอาเร็วออกมาเปาคานออกมาเร็วคานออกมาโอเคครับเปาก็ มาหลบอยู่ครับ หลังพระครับ นู่นเพราะว่ามันมีไซเรนเฮดอยู่ตรงนู้นบนภูเขาเพื่อนๆเห็นไหม
สวัสดีครับผมจะมาอยู่ที่ปลายนาครับ
สวัสดีครับ ไม่ใช่ปลายนาพิษอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านถ้ำ
ตอนนี้เราอยู่ โอ
เราอยู่ที่
ครับ
เคครับ
วัดบ้านถ้ำครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านถ้ำครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะครับเอาเจ้าเปาไปรอพ่อก่อนดิ ครับตอนนี้เดี๋ยวก็เจ้าเปาก็จะเดินขึ้นไปนู่นเข้าสู่ปากมังกรครับ เดี๋ยวพ่อซูมให้ดูก่อน นู่น ปากมังกรอันเบิ่มครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงปากมังกรแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าปากมังกรไปครับ ส่วนเจ้าเปานั้นไม่ได้รอพ่อครับไปนู่นแล้วครับ ครับตอนนี้เราถึงปากมังกรเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ้าเปากับพี่โจ้นู่นขึ้นไปข้างบนแล้วครับ นี่ก็จะมีรูปปั้น เสียงพ่อหอบๆหน่อยไม่ใช่อะไรครับเหนื่อย <laughs> เพื่อนๆดูนี่ มันเหมือนเราเข้าไปในปากมันครับ ส่วนเจ้าเปาครับ เป็นไงบ้างครับลูก ไม่ไหวแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยนี่ครับ โอ้ดูที่อุโมงค์พี่โจ้ขึ้นไปนู่นแล้วครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างเจ้าเปาครับ หลังจากเรา เดินขึ้นมาได้สักพักครับ เฮ้ยเหนื่อย นี่ครับ ทางที่เราขึ้นมาครับ อันนี้ก็หลังจากที่ผ่านอุโมงค์มาได้เรียบร้อยครับนี่ก็จะเป็นวิวที่เราเห็นครับ สวยครับสวยครับ หลังจากที่เราลอดประตูมังกรมาได้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่นี่ครับ เป็นถ้ำครับ นี่ ไปตามเจ้าปาไปครับ นี่เราก็ เข้ามาสู่ในโซนที่เป็นถ้ำครับเพื่อนๆโอ้ถ้ำใหญ่มาก นี่ครับส่วนเจ้าเปาก็ไปแล้วครับ พี่โจก็ตามไปคนหนึ่งครับ ก็จะเป็นองค์พระครับที่อยู่ด้านในครับเพื่อนๆซึ่งในนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนเราขึ้นมาเนี่ยมันจะ ร้อนๆหน่อยแต่ว่าตรงนี้เย็นมากครับ บรรยากาศแบบดีมากส่วนเจ้าเปานั้นก็ เพลินไปแล้ว โอ้ยถ้ำใหญ่มากครับเพื่อนๆครับตอนนี้เจ้าเปาก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นครับ สามารถเข้ามาสู่บริเวณถ้ำนี้ได้ครับอ่ะไปไหว้พระก่อนครับ อ่ะกราบพระก่อนกราบพระก่อน1 2 3โอเค นี่ก็จะเป็นองค์พระที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำนะครับถึงช่วงของการเสี่ยงโชคอีกรอบหนึ่งครับ เตรียมพร้อมครับกับการเขย่าเซียมซี <laughs> ดูสิว่าจะได้เลขอะไรครับเพื่อนโอ้โห นี่พ่อจะแทงถูกไหมเนี่ยเลขเยอะเหลือเกิน โอ้มีเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรอ้าวปาชอบเลขไหนครับ โอ้โหเลขเยอะมากเลยอ่ะพ่อแทงไม่ถูกเลยเนี่ย
หนึ่ง เอานี่
โอ้ เอาวันนี้เลยเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ถวายสังฆทานแล้วเราเอาตังไปหยอดตู้ก่อนครับถวายสังฆทานครับ ฮึบได้ไหมฮึบ ฮึบเข้าไป อ่ะไปครับ หยิบสังฆทานมา ไป อันนี้เราก็ได้สังฆทานมาเรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ถวายสังฆทานกันก่อนนะครับ ให้พี่โจก่อนนะครับนี่ ถวายเก่งมากยกมือไหว้ด้วยเจ้าเปายกมือไหว้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะกรวดน้ำกันครับเพื่อนๆ หลังจากที่พวกเราเข้ามาครับ ตอนนี้เราก็แย่แล้วครับเพราะว่าเราติดกันอยู่ในถ้ำแล้วครับ ตอนนี้เราก็คงจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนี่เจ้าเปาเริ่มรู้สึกหิวแล้ว
มีไข่ให้กินไหม
นั่นเลยครับเนี่ยเราอยู่ในถ้ำครับเพื่อนๆเราจะออกไปยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวไปหา
โชคดีครับที่ว่าเราติดอาหารมาหนึ่งอย่างครับเพื่อนๆอย่างน้อยพี่โจก็มีสไปซ์ให้กินครับส่วนเจ้าเปาก็มีน้ำเปล่า โอเคครับโหแล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ยโอเคตอนนี้เราต้องทานน้ำเพื่อเพิ่มพลังก่อนนะครับ
เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปหาทางออกจากถ้ำคิดว่าวันนี้เราจะออกได้ไหมครับเจ้าเปา
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องก่อกองไฟไหมเนี่ย ครับตอนนี้เราก็มุดลอดใต้ถ้ำอันนี้มาครับเอาเร็วออกมาเปาคานออกมาเร็วคานออกมาโอเคครับตอนนี้เราก็ หลุดออกมาจากถ้ำได้นิดหนึ่งครับแต่เดี๋ยวเราคงต้องหาทางไปต่อโอเคไหม ดูนี่เพื่อน โหมองไปทางไหนก็มีแต่ถ้ำครับ หลุดลอดไปไม่ได้แน่เลยครับ โอ้ยเจ้าเปามุดออกไปใต้ถ้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวครับด้านบนครับของวัดครับเนี่ยให้คุณพ่อให้ดูรอบๆโอ้ยวิวดีมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับเห็นแม่น้ำไปลิบๆเลย โอ้สวยจริงครับ อุ้ยแย่แล้วเพื่อนๆ ตรงนั้นเห็นไหม เฮ้ยมีไซเรนเฮดมาครับเพื่อนๆ เผาก็ มาหลบอยู่ครับ หลังพระครับ นู่นเพราะว่ามันมีไซเรนเฮดอยู่ตรงนู้นบนภูเขาเพื่อนๆเห็นไหม อุ้ยเพราะว่ามันเข้ามาไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะมัน
เพราะว่ามันกลัวพระเพราะว่า
ใช่น้ำมันอยู่นี่
อ๋อจริงด้วยเพื่อนๆตรงนั้นนะมีแม่น้ำ
ใช่
มันก็เลยข้ามมาไม่ได้ ก็ทำภารกิจครับเข้าไปปากมังกรแล้วก็เข้าถ้ำไปไหว้พระเรียบร้อยอ่ะเจ้าเปา เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ก่อนร้อนแดด
<laughs> คนร้อนแดดเลยเหรออ่ะโอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว